เกลือปลาเนาะ เกลือปลายามเช้า ปลาหาก็ได้เดือนปลาย สองเดือนนี่แหละ เดือนปลายสิเข้าสองเดือนแล้ว อยู่ที่วัดพรหมศรีกราม หรือว่าวัดเศรษฐม่วงเนาะ หรือว่าอยู่วัดเศรษฐม่วง
บ้านศรีบุญเฮือง
ปลาทาง ทางเมืองทางแขวงเพิ่น ทางบ้าน ทาง ทางเมืองเมืองพีน ทางแขวงสะหวันนะเขตเพิ่น ทางอำนาจการปกครอง ทางภาครัฐเพิ่นได้มาปล่อย อยู่อยู่วัด ปลาหลาย หนองกว้างกว้างนี่หนองอยู่วัด อยู่ทางลุ่มนี่ ทางลุ่มนี่มีมีสามหนองอยู่วัด มีสามหนอง ตั้งแต่รุ่นยาทานพรหมเจ้า เจ้าวัดเพิ่นแต่รุ่นทำอิฐเนาะยาทานพรหมเพิ่นเฮ็ด มีศาลามี รุ่นยาทานพรหม แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นเสียชีวิตแล้วยาทานพรหม ถ้าเพิ่นบ่เสียชีวิตโอ้วัดแฮ่งเจริญแล้ว
เห็นสี่โตได้ป่ะนี่ปลาปลาสีแดง
ปลาในคำบ่
อืม
ปลานิลหรือปลาใน
อันนี้
<coughs> ยามเช้ายามเช้า วันที่หยังวันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือน
อื่นก็ตั้งกล้องแล้วบุญ
เดือน เดือนแปดบ่เดือนนี้เดือนแปดเนาะ
แปดแปดสกล
เดือนแปดอืม เดือนแปดสากล
เดือนสิงหาเด้ เดือนวันแม่แห่งชาติ
ฝากติดตามแหน่เด้อ ฝากติดตามช่อง YouTube นำแหน่ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอฝากติดตาม ฝากติดตามช่อง YouTube เพราะว่าช่อง YouTube นี่บ่ได้เฮ็ดหยังสร้างแต่คุณงามความดีสร้างแต่บารมี บ่ได้เฮ็ดอย่างอื่น สิถ่ายเอาแต่การเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล คุณงามความดีของคนอื่น หรือว่าของคณะสงฆ์วัดพรหมศรีกรามเสถม่วง ว่าสิได้เอาอัปเดตข่าวที่มันเป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็เป็นสิริมงคล ก็ฝากติดตามเติมสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชม
เริ่มอิ่มมันเริ่มอิ่มมันบ่กินเลย
เข้ามารับชมในคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย